บึงกาฬจัดพิธีจดทะเบียนตำนานรักกุหลาบปากซันสุขสันต์วันแห่งความรัก งานโอท็อปสองฝั่งโขงเชื่อมสัมพันธ์ทางการค้ารับอาเซียน การบูรณาการประชารัฐกำจัดผักตบชวาและวัชพืชฟื้นฟูแหล่งน้ำ การเตรียมความพร้อม งานวันสถาปนาบึงกาฬครบ 5 ปี และติดตามรายงานพิเศษ เดินหน้าขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาล โดยเน้นประชาชนมีส่วนร่วม สวัสดีครับ ได้เวลาสรุปข่าวในรอบเดือน ของจังหวัดบึงกาฬประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2559 กับผมเข็มชาติเพียรธรรม วันนี้นำเสนอแทนคุณขวัญประชาระเริงนะครับ เรามาดูข่าวแรกกับการจัดงานวันแห่งความรักของจังหวัดบึงกาฬที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2559 เวลา 10 นาฬิกา ที่ถนนข้าวเม่าริมโขงหน้าศาลปู่ย่าอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ นายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยนางศศิธรปรีชาวิทย์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีจดทะเบียนสมรส ตำนานรักกุหลาบปากซันสุขสันต์วันแห่งความรัก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนุ่งชุดประจำจังหวัดขาวม่วงอย่างสวยงาม ร่วมเป็นสักขีพยานให้กับคู่รักที่จูงมือกันมาจดทะเบียนสมรสในวันนี้จำนวน 9 คู่ พร้อมคล้องกุญแจคล้องรักคล้องใจมีนายอดิเทพกมลเวชในอำเภอเมืองบึงกาฬเป็นนายทะเบียน ข่าวต่อไป เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 เวลา 16 นาฬิกา นายชัยธวัฒน์เนียมสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยท่านบุญเพ็ง ปธรรมวงศ์ รองเจ้าแขวงบริคำไซเป็นประธานเปิดงานจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปโอดอปสานสัมพันธ์สองแผ่นดินบึงกาฬบริคำไซที่สนามกีฬาเปตองเมืองปากซัน แขวงบริคำไซสปป.ลาว โดยมีผู้ผลิตและผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปทั้งสองประเทศ นำสินค้ามาร่วมแสดงและจัดจำหน่าย ในระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2559 เพื่อให้ประชาชนทั้งสองฝั่งไทยลาวได้มีโอกาสเลือกซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางและยังเป็นการสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนของประชาชนทั้งสองฝั่ง อีกทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระบบการผลิตและการตลาดของผู้ประกอบการทั้งสองฝั่งเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนอีกด้วย ข่าวต่อไปเป็นการบูรณาการประชารัฐกำจัดผักตบชวาและวัชพืช ฟื้นฟูแหล่งน้ำ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลา 8:30 น.ที่บริเวณหนอง BUENGKAN สวนสาธารณะที่พักผ่อนหย่อนใจของชาว BUENGKAN นายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัด BUENGKAN ได้เป็นประธานเปิดโครงการประชารัฐร่วมใจ แหล่งน้ำสวยใสคนไทยมีความสุข ซึ่งได้ระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทหารตำรวจกองกำลังในพื้นที่และสถาบันการศึกษา นำกำลังคนและเครื่องมือมาบูรณาการร่วมกันเพื่อกำจัดวัชพืชและผักตบชวา บริเวณหนอง BUENGKAN เพื่อคืนหนองน้ำที่สวยใสให้กับชาว BUENGKAN ข่าวต่อไปเป็น ข่าวของจังหวัด BUENGKAN เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมงานวันสถาปนา BUENGKAN ครบ 5 ปี เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2559 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัด BUENGKAN นายโสพลสุวรรณรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด BUENGKAN เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมวันสถาปนาจังหวัด BUENGKAN ครบรอบ 5 ปี ซึ่งจังหวัด BUENGKAN จัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 มีนาคม 2559 ที่ถนนข้าวเม่าริมโขง ในวันที่ 23 มีนาคม 2559 จะมีขบวนสักการะศาลเจ้าแม่สองนาง โดยมีสุภาพสตรีชาว BUENGKAN และหัวหน้าส่วนราชการจะฟ้อนบวงสรวงแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองสีม่วงขาวลายหมากเบงผ้าสบายมุ่นมวย ติดดอกจำปาหรือดอกลีลาวดี ขบวนแห่เจ้าเมืองชัยบุรีแห่ไปตามเส้นทางถนนข้าวเม่าริมโขงเพื่อประกอบพิธีพราหมณ์ อ่านองค์การบูชาพญานาคริมโขง จากนั้น พิธีเปิดจะมีขึ้นที่เวทีกลางถนนข้าวเม่าริมโขงมีการแสดงแสงสีเสียง เรื่องราวตำนานเมือง BUENGKAN การแสดงของนักเรียนที่ชนะเลิศจากเวที BUENGKAN คอนเทสต์ และขณะนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด BUENGKAN ได้เตรียมเพลงและท่าฟ้อนซึ่งเป็นท่าฟ้อนตังหวาย เรามาปิดท้ายที่รายงานพิเศษของจังหวัดบึงกาฬ กับกิจกรรมเดินหน้าขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาลโดยเน้นประชาชนมีส่วนร่วม สำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมการสรุปข่าวของจังหวัดบึงกาฬพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ
จังหวัดบึงกาฬ ได้มีนโยบายในการสร้างวินัยสร้างบึงกาฬ โดยส่งเสริมให้ทุกคนมีวินัย เริ่มจากการรักษาความสะอาดเพื่อให้บ้านเมืองน่าอยู่ มอบให้ทุกท้องถิ่นมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนนโยบาย ผลจากการดำเนินงาน ทุกท้องถิ่นสามารถดำเนินการได้เป็นอย่างดี ในส่วนของตำบลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล สามารถดำเนินการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนขยะได้เกิน 1 ล้านบาท โดยมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ทุกครอบครัวจะมีการคัดแยกขยะ ซึ่งขยะเปียกสามารถนำมาทำเป็นก๊าซชีวภาพและปุ๋ยหมัก ขยะแห้ง จะมีการคัดแยกก่อนนำมาขายในกองทุน รายได้จากการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนขยะ จะนำมาจัดสรรเพื่อเป็นสวัสดิการ เมื่อสมาชิกเสียชีวิตลง ทุกคนในชุมชน ถือว่าขยะมีมูลค่า สามารถนำมาแปลงเป็นเงินได้ และที่สำคัญ บ้านเมืองสะอาดน่าอยู่ มีสุขอนามัยที่ดี โดยเฉพาะในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2559 ที่ผ่านมา นายวีรชัยชมสาคร ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 10 พร้อมด้วยนายวันชัย โอสุคนทิพย์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขต 10 ลงพื้นที่ติดตามการจัดการขยะชุมชน ณ ศาลาประชาคมบ้านผาสุก หมู่ที่ 9 ตำบลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล โดยมีนายนพดลจอมเพชร นายอำเภอศรีวิไล ผู้นำชุมชน ประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ พร้อมด้วยท้องถิ่นหลายแห่ง ร่วมจัดแสดงนิทรรศการการบริหารจัดการขยะ จากการลงพื้นที่ ผู้ตรวจราชการทั้งสองท่าน มีความพอใจและชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ที่ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเมืองให้น่าอยู่ โดยพึ่งพาตนเองและชุมชน นำไปสู่ความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี